ทุกคนผมขอโทษนะที่ไม่ได้ลงคลิปนาน ช่วงนี้ผมรู้สึกแย่มาก เมื่อเย็นเองผมอกหักอ่ะ <sighs> เขาทิ้งผมไปหาคนอื่นอ่ะ ผมจีบเขามานานมาก สุดท้ายเขาก็ไปหาคนอื่น ผมรู้สึกแย่มากอะช่วงเนี้ย ต้องขอโทษนะถ้าคลิปลงแบบไม่บ่อยมากก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ
พี่คะ ระวัง อีกตัวมันกำลังเข้ามาแล้ว พี่คะ
เสี่ยยูวิ่ง
พี่คะ พี่มาตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็ถึงเวลาที่มันเข้ามา พี่ก็แยกร่างออกไปแล้ว
พี่คะ เก่งที่สุดเลย เล่นสนูตัวหลอกซะเปื่อยเลย
<coughs>
พี่คะ เป็นอะไรหรือเปล่า
ความเจ็บปวดที่เกิดจากการต่อสู้แยกร่าง แต่ไม่เป็นไร รีบหนีกันเถอะ เราเข้าไปข้างในเถอะ <coughs> แล้วหลบที่นี่จนกว่าจะพ้นคืนนี้ดีกว่า
อืม
เฮ้ย กลัวจริงๆว่าพรุ่งนี้การใช้ชีวิตอยู่มันจะยากขึ้น
โชคเรายังดีอยู่นะคะถ้าชิ้นส่วนวิวัฒนาการตั้งแต่จากการซอมบี้ตัวแรกเลย
เหมือนพี่จะสำเร็จในการเพิ่มพลังความแข็งแกร่งเป็น9เท่าแล้วนะ
แต่กินแต่ของพวกนี้ก็ไม่ทำให้อิ่มท้องเท่าไหร่นะคะ
นั่นไงซุปเปอร์มาร์เก็ตอยู่ตรงนั้น
เยี่ยมเลย